เอ้ยจะมาบัว โอ้ย โอ้ยวัว เออวัว วัว โอ้ย โอ้ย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 สบายจังเลยมีคนให้นั่งนะ โมเมนต์ สักครู่ หมู โอ้ หมา อันนั้นน่ะหมา หมูปิ้งเป็นหมาลูกอันนี้เป็นหมู หมู หมูแล้วกวินเป็นอะไร โมเมนต์ โมเมนต์ โมเมนต์ไหนตาคะ ตา อันนั้นพุงอันนี้คือคนนี้คือกวิน กวินน้อยน้อย อุ้ยพุงไม่ต้องเปิดอายเขา เนี่ยตา หู หู พี่ป๊อปปี้ป๊อปปี้ ป๊อปปี้ ป๊อปปี้เรียกพี่ป๊อปก่อน ร้องเพลงอะไร เฮ็ด หลับตาปิ๊งปิ๊งกันวินวิน โมเมนต์ โมเมนต์สักครู่ วินสักครู่อันนี้คือ หมู อันนั้นน่ะหมา หมา หมูปิ้งเป็นหมา กวินเป็นอะไร กวินเป็นอะไร กวินเป็น เด็ก เบบีกูเองเงี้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  เงี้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  กวินเป็นหมูเงี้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  เงี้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 สักครู่ไหนแขนไหนแขนวินนี่แขน นี่ตา ตาไหนตาวินอ่ะ อันนี้เออจมูกอันนั้นนะจมูกลูก จมูกปาก ปากพูดด้วยสิ มูก จมูก ตา หลับตาปิ๊งปิ๊ง วินหลับตาปิ๊งปิ๊งกัน หู หู แก้มแก้มสองข้างเลยแก้ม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  อะไรหลับตาปิ๊ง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 กัน ไหนถามอะไรอีกอันนี้คือจมูก จมูกมูกมูกเอ้ยเมื่อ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 ยอยากนั่งจังเลยอยากนั่งจังเลย โอ๊ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย วินแล้วพุงวินอยู่ไหนอ่ะ พุงวินอยู่ไหนอ่ะ พุง พุง พุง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  พุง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  อันนี้คืออะไรคะ หมู อันนั้นน่ะหมา เรียกหมาก่อนหมา อันนี้คืออะไรเอออันนี้อ่ะไม่ไม่อันนี้หมูไม่ใช่หมาหมา อันนั้นน่ะหมาอันนี้น่ะหมู คนนี้หมาหมา <laughs> นาฬิกามันดังติ๊กตักติ๊กฮะ อะไรลูก หมาอันนั้นน่ะหมา หมาอีกับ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 อีกับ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 อีกับกับกับหมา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  horse หมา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  horse ไม่ไม่คุยแล้วไม่คุยแล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย หูจับหูก่อน จับหูก่อนไม่ หมา horse อะไร อะไรก่อนถามก่อนอะไรครับ moment moment หมา หมา horse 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 ขี้ตูดนี่ มาม่าจะโอ้มาม่าเมื่อยแล้วอ่ะเมื่อยเมื่อยเมื่อยโอ้หาที่นั่งก่อนโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยทับหมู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 มาม่าเมื่อยอ่ะมาม่าอยากกินพุงวินได้ไหมอ่ะเออกินพุงวินได้ไหมอ่ะ ขอกินพุงวินได้ไหมอ่ะขอมือก่อนขอมือก่อนขอมือขอมือก่อนไม่นะไม่กลัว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 ยัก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 ขอมือก่อนเอามือมายื่นมือมาให้ ทั้งสองข้างอีกข้างนึงด้วยอ๋อ พี่โป๊พี่โป๊ อ๋อเรียกพี่ป๊อปปี้ก่อนป๊อปปี้ ป๊อปปี้ ป๊อป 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 ไม่หมาอะไรเรา หมู วินน่ะเป็นหมู วินน่ะเป็นหมู Kawin เอ้ย Kawin เอ้ย เรียกพี่ป๊อปปี้ก่อนป๊อปปี้ ป๊อปปี้ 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 จะมาปี้คำเดียวไม่ได้นะต้องป๊อปด้วย ป๊อป เออ ป๊อป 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 Mommy อย่าเพิ่งลงนะ อย่าเพิ่งลงนะ อ้าวป๊อป horse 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 โอเคไหม โอเคไหม เหนื่อยพักก่อน take a break แพะแพะเอ่ยเขาเรียกแพะแพะ ตบมือแปะแปะเรียกแพะเข้ามา หมูเดินหน้าไก่ป่าตามหลังหมูอยู่ในรังมันนั่งกินปลา ปลา ปลา แมวทะมูลกระโจนไล่ ไล่อะไรคะ ไล่ไก่ ไก่ ไก่กุ๊กกุ๊ก ไก่ พูดไก่กันไก่ หมูโดดไปไล่แมวทะมนไปทางไหน ไปทางนู้น ทางนู้น ทางนู้นอ่ะนะ อ่ะฟ้า ท้องฟ้า เฮ้ย วันนี้มีพระจันทร์หรือเปล่า พระจันทร์สวย ยายตุ้มบอกพระจันทร์สวย ใช่ไหมคะ พรุ่งนี้จะพระจันทร์สวยมาก วิน วิน แมวท่ามนกระโจนไหลก่อย <laughs> อุ้ย อุ้ย กลัวยักษ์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 อุ้ย ยักษ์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  horse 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 นาฬิกามันดังติ๊กตักติ๊กตัก clock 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 ม้าลูกม้า อะไร อะไรครับ อะไรครับสิลูกอะไรครับม้า ม้าวินดูปาก วินเอ้ยดูปาก ดูปากก่อน ไม่ อะไรครับ อะไร ม้า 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 horse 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 ป๊อปปี้ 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 ป๊อป ปี้ ป๊อป ปี้ แพะแพะเอ่ยวินเรียกแพะแพะ ตบมือแปะแปะเรียกวินเข้ามา เว้ย หมูเดินหน้ากระป่าตามหลังหมูอยู่ในรังแมวนั่งกินปลาแมวทะโมนกระโจนไล่ไก่ หมูโดดไปไล่แมวทะโมนไปทางไหน ไปทางนู้น ทางนู้นทางนู้น horse horse มาลูกมา วิน say goodbye bye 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 ก่อน bye bye ทำอย่างนี้นี่ bye bye ทำอย่างนี้วิน อ่ะ มา นาฬิกา นาฬิกาโอ้ยเหนื่อยนะเนี่ย ม้า
หมูไหมเลย
นี่ในนาฬิกาน่ะม้าสองตัวม้า ม้า horse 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 หมาม้าคนนี้หมาม้า เอาคนนี้หมาม้า โอ้หมาม้าโอ้ อะแล้ววัวอยู่ไหนวัวอยู่ไหนวัว วัว เอ้ยจะมาวัว วัว โอ้ยวัว เออวัว วัว โอ้ยวัว วัว หมู หมู วินเอ้ยดูปากนะ หมู เหนื่อยยัง มาม่าเหนื่อยแล้วนะ เหนื่อยแล้วนะ อ่ะอ่ะก่อน say goodbye ปิดคลิปกวินไหนตาตากวินอยู่ไหน อ๋อ จมูก มูกจะมูก จมูกเอาไว้หายใจ โอ้ยหาว ปากปากเอาไหมงำงำงำ หมูดูหมูนี่เขาเห็นหมู เออบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะอ่ะ say goodbye ก่อนสวัสดีครับฝึกพูดแค่นี้ก่อนนะครับวินเหนื่อยมามาเหนื่อยเนื้อเมื่อยมากเหนื่อยมากบ๊ายบายหมูลูกมา ดูหอยกันเลย